This is PostToday Podcast.
The Expert วิเคราะห์เจาะโลกกับกรกฤต ดิษฐาน สวัสดีครับ The Expert วันนี้กับผมกรกฤต ดิษฐานเราจะมาคุยกันเรื่องสงครามครับ เป็นประเด็นที่ PostToday ติดตามมาตลอดแล้วคิดว่าท่านผู้อ่าน และผู้ติดตาม PostToday ก็สนใจเรื่องนี้ เนื่องจากสถานการณ์มันค่อนข้างที่จะคุกรุ่นในหลายๆมุมของโลกนะครับ ใกล้ๆตัวแล้วก็เนี่ยน่านน้ำทะเลจีนใต้นะครับ ซึ่งไม่รู้จะหัวออกหัวออกก้อยนะครับ ไม่รู้ใครจะเป็นหมูเป็นจ่าระหว่างอเมริกาแล้วก็จีนนะครับ อเมริกานี่ก็ขยับเข้ามาใกล้ทุกที แล้วก็บีบนะฮะทั้งสองทั้งสองฝ่ายเลยทั้งจีนทั้งอเมริกาก็บีบอาเซียนให้เลือกข้างนะครับ ต่างโฆษณาชวนเชื่อประโคมกันไปต่างๆนานานะครับ แล้วก็ล่าสุดอเมริกาก็พยายามที่จะเจาะไปที่จุดอ่อนของจีนอีกที่หนึ่งก็คือแม่น้ำโขงนะครับ ลักษณะการอย่างเนี้ยถ้าถ้าคนไม่สนใจเรื่องเอ่อความมั่นคงนะครับเอ่อเรื่องความการสงครามอะไรพวกนี้ก็จะมองไม่ค่อยออกว่ามันจะนำไปสู่อะไรนะครับ เรื่องพวกนี้มันพื้นๆเลยก็คือมันก็คือสงครามเย็นครั้งใหม่นั่นเอง แต่มันจะนำไปสู่สงครามร้อนหรือไม่เนี่ยก็ต้องก็ต้องจับตาดูเพราะว่าท่าทีของจีนนี่แม้ว่าจะมีแสนยานุภาพด้อยกว่าสหรัฐนะครับ แต่จีนนี่ก็ไม่ได้อ่อนข้อนะครับ แม้จะผัดกันรุกผัดผัดกันรับในบางทีนะก็ไม่ได้แสดงออกว่าจะยอมสหรัฐไปทุกทางนะครับ ยิ่งในระยะหลังเนี่ยจีนแข็งกร้าวขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราก็ต้องมาลุ้นกันว่ามันจะมันจะกลายเป็นสงครามร้อนหรือเปล่า ถ้าเป็นร้อนขึ้นมาเนี่ยเราก็ร้อนไปด้วยนะครับอ่ะประเด็นสำคัญที่จะพูดเรื่องนี้นะ มีเรื่องที่หลายๆคนมักจะพูด มักจะโพสต์ มักจะแสดงความเห็น เรื่องนี้ก็คือว่า เดี๋ยวนี้เขาไม่รบกันแล้ว ไม่มีสงครามกันแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้เขารบกันด้วยเศรษฐกิจนะฮะ มักจะพูดกันอย่างเงี้ย เอ่อ ผมไม่อยากจะบอกว่าผิดหรือถูกนะครับ อยากให้ดูกันที่สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็แล้วกันนะครับ วันนี้ผมจะพูดว่าทำไมเนี่ยจะต้องพูดอย่างนี้นะครับ เนื่องจากที่เราเห็นกันอยู่ตามตาในสถานการณ์ตอนนี้ แล้วก็หลายๆพื้นที่ของโลกที่มีการเผชิญหน้าด้วยอาวุธด้วยสงครามกันแล้ว เช่นในซีเรียแล้วตะวันออกกลาง ซึ่งมันยืดเยื้อมานาน อย่างในใกล้ๆเนี่ยอินเดียกับจีนก็เพิ่งจะแบบเผชิญหน้ากันนะครับ แต่เดชะบุญที่มีข้อตกลงกันว่าอย่าไม่ใช้จะไม่ใช้อาวุธร้ายแรงนะครับ จะเป็น จะจะปะทะกันแค่มือเปล่า แล้วก็กระบองอะไรพวกนี้หินแค่นั้นเอง แล้วก็จะเห็นว่าเอ่อมันจะมีคลิปมีภาพทหารจีนกับอินเดียเนี่ยทะเลาะกันอีลุงตุงนางเลยครับ ชกกันปล้ำกันเอาหินขว้างกันนะครับ เพราะว่ามันมีข้อตกลงอยู่ว่าจะไม่ใช้อาวุธรุนแรงในการแก้ปัญหา เราก็จะเห็นกันว่า มันก็รบกันนั่นแหละครับนะฮะและการแสดงอำนาจภายในน่านน้ำทะเลจีนใต้เนี่ย มันก็คือการรบไกลๆนั่นแหละครับการอวดแสนยานุภาพอะ ดังนั้นสิ่งที่เรียกว่าการรบด้วยเศรษฐกิจเนี่ย มัน มันไม่สมเหตุสมผลนะครับในสถานการณ์แบบนี้ อันที่จริงแล้วมันควรจะตั้งคำถามด้วยว่าสิ่งที่เรียกว่าการรบด้วยเศรษฐกิจเนี่ยมันมีอยู่จริงหรือด้วยหรือเปล่านะครับ ผมก็นั่งนึกดูว่าเอ๊ะทำไมจะทำให้คนคิดคิดไปว่า โลกเราเนี่ยมันจะวิวัฒนาการไปจนไม่มีสงครามไปแล้วนะกลายเป็นเพลง Imagine ของ จอห์นเลนนอนไปเลยไม่มีสงครามไม่มีเชื้อชาติไม่มีคลาสไม่มีศาสนาอะไรเป็นสังคม คอมมิวนิสต์ไกลๆอย่างนั้นหรือเปล่านะครับสังคมสากลนิยม ในทางปฏิบัติเนี่ยมนุษย์เราเต็มไปด้วยความโลภโกรธหลงนะครับมันไม่มีทางที่จะไม่มีสงครามที่มันมีที่มันเป็นการรบกันซึ่งหน้านะครับ ช่วงสงครามเย็นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะไม่มีสงครามเอาซะเลยนะครับมันมีสงครามตลอดเพียงแต่ว่าอเมริกากับ โซเวียตเนี่ยก็ไม่ได้ปะทะกันตรงๆนะครับมันก็จะมีบ้างประปรายนะครับด้วยความที่ทั้งคู่เนี่ยก็มีแสนยานุภาพมากพอที่จะทำให้โลกทั้งใบในพินาศย่อยยับก็ได้มันก็ต้อง restrain ออกมานะครับก็คือแบบยับยั้งชั่งใจเอาไว้ อ่ะเรื่องสงครามเศรษฐกิจ ไอ้คำว่าสงครามเศรษฐกิจเนี่ยผมว่านะ มันมาจากตอนสมัยน้าชาติอะพลเอกชาติชายชุนวันนะตอนนั้นน้าชาติเป็นนายกรัฐมนตรีนี่ก็สามสิบกว่าปีแล้วนะ ตอนนั้นเนี่ยมันมันปลายสงครามเย็นแล้วสงครามเย็น ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย สหภาพโซเวียตยังไม่ล่มสลายดีนะยังไม่ล่มสลายเท่าไหร่แต่ว่าชายแดนไทย เริ่มที่จะสงบแล้วเพราะว่าก่อนหน้านั้น รบกับเพื่อนบ้านกันมานานนะครับ ไม่กี่ปีก่อนหน้านั้นก็มีกรณีที่เวียดนามรุกเข้ามาในกัมพูชาแล้วก็ประชิดชายแดนแล้วก็ล้ำเข้ามาในชายแดนไทยก็คือรบกันอีลุงตุงนางเลย ทหารไทยก็เสียสละชีวิตไปมากมายเพื่อสละเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยจากการรุกล้ำนะครับความขัดแย้งในอินโดจีนมันซับซ้อนมากนะครับ หลายๆคนที่ที่พยายามที่จะคัดค้านเรื่องการเพิ่มกำลังทหารแล้วก็การซื้ออาวุธเนี่ยก็มักจะ มักจะมองข้ามเรื่องความขัดแย้งพวกนี้ไปนะครับ เอาเป็นว่า สมัยน้าชาติเนี่ยเขา เพื่อนบ้านเราก็เลิกเลิกรบกับเรานะครับแล้วก็สถานการณ์โลกมันเริ่มคลี่คลายนะและหลังจากนั้นปีสองปีเนี่ยมันก็ชัดเจนแล้วว่าสงครามเย็นมันจบลงดังนั้น นะฮะรัฐบาลชาติก็เริ่มนโยบายเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า รบกันอยู่ดีๆก็มาค้าขายกันดีกว่ามันก็เป็นจุดกำเนิดของตลาดปอยเปตอะไรพวกนี้นะครับเปิดชายแดนตลาดอินโดจงอินโดจีนชายแดนเนี่ย ใครไป จังหวัดชายแดนก็จะเห็นนะครับมีตลาดโน่นตลาดนี้ บ้านเพื่อนบ้านก็ได้รับการพัฒนาจากการค้าการขายนะฮะเมืองไทยก็เจริญเติบโตนะฮะสมัยน้าชาติเศรษฐกิจก็ดี จากการรบมาเป็นการคบค้านะครับคบและค้ากันจริงๆนี่แหละครับที่ผมเข้าใจว่ามันทำให้หลายคนคิดว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่รบกันแล้ว นะเขา เขารบด้วยเศรษฐกิจเออแต่จริงมันมีคำว่ารบด้วยเศรษฐกิจนี่สรุปว่ายังรบอยู่ไม่รบนะครับก็เลยงงๆอยู่ สรุปก็คือว่าถ้าใช้แบบมิติ อ่ามองไปถึงยุคนชาติก็คือว่าไม่รบกันแล้วแหละก็ค้าขายกันนะครับ แต่ถามว่าไอ้คำว่าสงครามรบกันด้วยสงครามเศรษฐกิจมันมาจากไหน นะครับ พอพูดคำว่าสงครามปุ๊บเนี่ยมันก็แยกจากสงครามแบบ conventional ไม่ได้นะครับสงครามที่รบกันด้วยอาวุธเนี่ย สงครามเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ มันฟังดูแบบไม่น่ากลัวเลยเวลาบางคนใช้ว่าเออเดี๋ยวนี้เขาไปรบกันด้วยอาวุธแล้วนะรบด้วยเศรษฐกิจมันฟังดูแบบหน่อมน้ำหน่อมน้ำดูไม่น่ากลัวดูเออ รบด้วยเงินนะเงินฟาดหัวอะไรเงี้ยจริงๆแล้วนะครับมันรบกันเนี่ยด้วยด้วยเศรษฐกิจเนี่ยด้วยการเงินเนี่ยมันทำให้สิ้นชาติเอาง่ายๆนะครับ ดูกรณีของไทยเป็นตัวอย่างในปีสองห้าสี่ศูนย์นะครับ อันที่จริงแล้วเนี่ย economic war แล้วก็ financial war เนี่ยนะครับมันเป็นส่วนขยายของ conventional war นะครับ นะสงครามเศรษฐกิจสงครามการเงินเนี่ยมันคือมันคืออาวุธอย่างหนึ่งก็คือส่วนขยายอย่างหนึ่งของสงครามในขนบสงครามก่อนที่จะรบกันด้วยอาวุธจริงๆหรือระหว่างรบกันด้วยอาวุธจริงๆเนี่ยมันก็ต้องมีการตัดท่อน้ำท่อน้ำเลี้ยงของศัตรู นะครับ มัน แต่ที่จริงแล้วสงครามเศรษฐกิจเนี่ยมัน มันเหมือนกับการโจมตี ฝ่ายเสบียงของฝ่ายตรงข้ามนั่นแหละครับ นะฮะคล้ายๆกันแต่ว่าเสบียงมันใหญ่กว่านะ ระเบิดถังข้าวสารเลยระเบิดคลังอะไรพวกนี้นะครับที่ฝรั่งเศสนะ เขาศึกษาเรื่องนี้กันจริงจังนะครับ นะฮะมีมีมี สถาบันที่เรียกว่าสถาบันสงครามเศรษฐกิจนะฮะนะเอโก École de guerre économique ในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยผมก็เพิ่งได้ยินชื่อเหมือนกันนะฮะเป็นสถาบันที่สอนเรื่องสงครามเศรษฐกิจโดยเฉพาะนะแต่เขาไม่ได้สอนเรื่องว่าเออจะไปลงทุนทางการเงินโจมตีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างเดียวนะครับเนี่ยเขาสอนเรื่องข่าวกรองด้วยนะฮะ การทำสงครามข้อมูลข่าวสารนะฮะ การใช้อินเทอร์เน็ตเป็นอาวุธนะครับ เนี่ยแหละคือสงครามเศรษฐกิจซึ่งมันเข้ากับที่ผมเคยเขียนไว้นะครับเรื่องอ่า แผนการใหญ่ของสหรัฐและจีนนะครับ ซึ่งซึ่งฝ่ายจีนเขาเรียกว่าสงครามไร้ขอบเขตนะ unrestricted war warfare นะครับ unrestricted warfare unrestricted warfare ก็คือ สงครามที่มันไม่ได้ยึดติดกับขนบไม่ยึดติดกับ conventional warfare อีกต่อไป นะฮะก็ไม่ได้รบกันด้วยอาวุธอย่างเดียวนะครับ รบกันด้วย การโฆษณาชวนเชื่อข่าวกรองการ แย่งชิง ความได้เปรียบความนิยมในสังคมโลกนะฮะแล้วก็ส่วนหนึ่งของ unrestricted warfare ก็คือ economic warfare นะครับ สงครามพวกนี้นะ มัน มันเป็นองค์คาพยพเดียวกันมันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับไม่ได้หมายความว่าบางคนจะพูดว่าเอ้ยเขาไม่รบด้วยอาวุธแล้วเขารบด้วยเศรษฐกิจมันรบเหมือนกันแหละครับมันก็คือส่วนดึงส่วนเดียวกันดังนั้น เวลาจะค้านสงครามเนี่ยนะครับ คำพูดที่บอกว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่รบกันด้วยอาวุธแล้วเขารบด้วยเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ เป็นคำที่ มันไม่ไม่ถูกกับตรรกะเท่าไหร่ไม่ถูกกับความเป็นจริงนะครับ ตอนฟังตอนแรกๆผมพยายามที่จะไม่ตำหนิว่ามันไม่ถูกเอาเอาเข้าจริงตอนนี้ผมก็คิดว่ามันเป็นการพูดที่ไม่ถูกไม่เข้ากับสถานการณ์นะครับ เมื่อจะรบกันแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะใช้อาวุธในขนบหรือว่าอาวุธนอกขนบหรือว่าสงครามที่ไม่ได้อยู่ในขอบเขต แบบอดีตนะครับมันก็คือการรบนั่นแหละมันก็มีความสูญเสียนะครับ มันมีความ ความเสียหายที่มันอาจจะรุนแรงเกือบเท่าๆกันด้วยนะครับ ถ้าประเทศใดประเทศหนึ่งโดนสงครามเศรษฐกิจเข้าไปเนี่ยนะครับ ไม่ต้องหย่อนอาวุธสักอย่างนึงประชาชนเนี่ย ก็ล้มหายตายจากไปได้ นะครับ มันอาจจะเป็นการโจมตีที่ โหดเหี้ยมแต่อยู่ ภายใต้หลักนิติธรรมนะครับเป็นการฆ่าที่ซ่อนรูปด้วยหลักมนุษยชนซะด้วยซ้ำไป ครับเพราะสงคราม conventional warfare เนี่ย จะโจมตีพลเรือนไม่ได้ นะครับ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโจมตีพลเรือนนะถือว่ามีความผิดนะครับถ้าสงครามจบแล้วจบแล้วก็ถูกลากตัวขึ้นมาพิจารณาคดีในศาลอาชญากรสงคราม แต่ unrestricted warfare หรือ economic warfare นะสงครามเศรษฐกิจเนี่ยนะ มันใช้ลูกเล่นบางอย่างที่ ไม่ต้องใช้อาวุธนะฮะ อ้างว่าโจมตีประเทศฝ่ายตรงข้ามด้วยการแซงชั่นด้วยการคว่ำบาตร ด้วยการห้ามนำเข้า สินค้าจำเป็นในประเทศนั้นๆโดยอ้างว่าเพื่อที่จะตัดท่อน้ำเลี้ยงเผด็จการ ผลก็คือ ประชาชนในประเทศนั้นๆเนี่ยซวยไป นะครับล้มตายกันมากมายผมยกตัวอย่าง เกาหลีเหนือ เกาหลีเหนือเนี่ยโดนสหรัฐบี้นะครับแล้วก็สหประชาชาติด้วยนะครับ ซึ่งผมไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำวิธีการอย่างนี้ นะครับโดยส่วนตัวนะครับส่วนตัว ส่วนตัวก็ไม่ได้เห็นด้วยกับระบอบการปกครองของเกาหลีเหนือนะแต่ผมไม่เข้าใจด้วยวิธีการอย่างนี้ทำไม มันคือการทำสงครามเศรษฐกิจแท้ๆเลยนั่นคือการแซงชั่นเกาหลีเหนือ จนเกาหลีเหนือไม่สามารถที่จะ นำเข้า อาหารได้สิ่งของจำเป็นนะครับไม่มีรายได้ที่จะมาซื้ออาหารแล้วก็ ถูกขวางกั้นด้วยแนวทางต่างๆวิธีการต่างๆจากประเทศสหรัฐหรือประเทศอื่นๆผลก็คือมันทำให้ประชาชนอดตายเป็นจำนวนมหาศาล นะเกาหลีเหนือเนี่ยก็อ้างหลายครั้งเลยว่าที่ประชาชนล้มตายเพราะอดอยากเนี่ย มันเป็นเพราะสหรัฐมา sanction เนี่ยแหละ นะ สหรัฐก็บอกว่าที่ sanction เนี่ยคว่ำบาตรเนี่ยไม่ได้เล็งเล็งเป้าหมายไปที่พลเรือนหรอกนะ แล้วต้องต้องการที่จะจัดการพวกตระกูลคิมพวก รัฐบาลเกาหลีเหนือต่างหาก แต่สหรัฐก็ไม่ได้บอกว่าไอ้ที่ประชาชนเกาหลีเหนือล้มตายเนี่ย มันเป็นผลพลอยได้จากสงครามเศรษฐกิจนั่นแหละนะมันเป็นมันเป็น collateral damage ก็คือความเสียหายแบบ พลอยได้นะครับคนตายแบบ พลเรือนตายเพราะการโจมตีนะฮะ collateral damage ก็คือ มันเลี่ยงไม่ได้หรอกที่พลเรือนจะต้องตายในสงครามอย่างนี้แต่เราไม่ได้โจมตีพลเรือนหรอกนะอะไรทำนองนี้นะครับ ความแต่แต่สิ่งที่เราเห็นตรงหน้าก็คือพลเรือนเกาหลีเหนือเนี่ยได้รับผลกระทบโดยตรงจากการ sanction นะครับนี่เราจะเห็นว่า เรารบด้วยเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ มันฆ่าคนได้เยอะกว่าบางครั้งนะฮะมันฆ่าคนได้เยอะกว่า การใช้อาวุธในขนบด้วยซ้ำไป ราคาถูกกว่าด้วย นะครับ ดังนั้นอเมริกา จึงขยันออกกฎหมาย ที่จะออกมาเล่นงานศัตรูบ่อยครั้งเหลือเกินนะครับผมยกตัวอย่าง ก็คือกฎหมายฉบับหนึ่งที่เรียกว่า Countering America's Adversaries Through Sanction Act นะฮะกฎหมายนี้แปลว่า กฎหมาย ตอบโต้ศัตรูของอเมริกาผ่านการ sanction นะฮะ ศัตรูของอเมริกาในกฎหมายนี้เนี่ยนะครับถ้าฟังดูหัวเนี่ยแบบ ใครที่เป็นศัตรูอเมริกาจะโดนโดนเล่นงานนี้แน่เลยแต่ว่ากฎหมายนี้ ครอบคลุมเฉพาะสามประเทศเท่านั้นก็คืออิหร่าน เกาหลีเหนือ แล้วก็รัสเซีย นะฮะ ผลก็อย่างที่บอกไปนะครับเกาหลีเหนือรัสเซียเกาหลีเหนือกับอิหร่านก็โดน sanction ไปประชาชนก็ซวยไปด้วยนะครับของไม่มีใช้ อดอดอยากอยากกันต้องล้มตายกันไปบ้างก็มี นะครับ นี่แหละ คือสิ่งที่เขาเรียกกันว่ารบกันด้วยสงครามเศรษฐกิจนะครับ เวลาเราจะพูดอะไรสักอย่างเกี่ยวกับว่า เดี๋ยวนี้เขาไม่รบกันจริงจังแล้วเขารบด้วยเศรษฐกิจนะฮะขอให้ทบทวนเลยว่า ในสิ่งที่ผมพูดเนี่ยนะขอให้ทบทวนนะครับว่า รบด้วยวิธีการเศรษฐกิจเนี่ยบางครั้งมันโหดเหี้ยมกว่าการรบในขนบอย่างนี้แหละ นะครับ นอกจากกฎหมายตัวนี้แล้วซึ่งออกในปี สองพันสิบเจ็ด ในระยะสองปีหลังนี้ อเมริกาออกกฎหมาย Countering Adversary ก็คือกฎหมายที่ตอบโต้ศัตรูของประเทศเนี่ย บ่อยครั้งมากบางครั้งไม่ใช่เป็นกฎหมายเป็น executive orders ก็คือคำสั่งประธานาธิบดีซึ่งมีลักษณะคล้ายพระราชกฤษฎีกา นะครับ ออกมานะ เพื่อจะเล่นงานจีน เพราะว่าศัตรูที่ทรงพลังที่สุดของอเมริกาตอนนี้คือจีนนะครับ รัสเซียเกาหลีเหนือ อิหร่าน พวกนี้คือพันธมิตรของจีนทั้งนั้นนะครับ ดังนั้นกฎหมายพวกนี้มันก็เล่นงานศัตรูสหรัฐนะฮะไม่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่ ระยะหลังเนี่ยสหรัฐเล่นงานจีนหนักเป็นพิเศษ กฎหมายแล้วก็คำสั่งประธานาธิบดีที่ออกมาเนี่ยก็ล้วนแต่เพ่งเล็งไปที่จีน โจมตีไปที่จีนนะฮะ ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างจีน ยกตัวอย่างสหรัฐออกคำสั่ง แซงชั่น ข้าราชการชั้นสูงของฮ่องกงนะครับ ห้ามทำธุรกรรมกับสหรัฐ การแซงชั่นข้าราชการชั้นสูงของจีนที่ดูแลเรื่องซินเจียงไม่ให้ทำธุรกรรมกับสหรัฐนะครับมันเกิดไล่ๆกันเลยนะครับ ก่อนหน้านี้สหรัฐยังออกกฎหมายด้วยนะครับ Act Act ก็คือคล้ายๆพระราชบัญญัติที่จะให้ที่จะแซงชั่นบุคคลสำคัญในฮ่องกงเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็ซินเจียงนะผมจำไม่ผิดนะ ไม่แน่ใจว่าซินเจียงนี่มีพรบหรือยัง ล่าสุดนี้ก็คือสหรัฐขึ้นบัญชีดำบริษัทจีน ที่มีส่วนร่วมในการสร้างเกาะเทียม ซึ่งเป็นฐานทัพของจีนในทะเลจีนใต้นะครับสหรัฐขึ้นบัญชีดำไป ยี่สิบสี่ บริษัท ในการประชุมนะฮะรัฐมนตรีต่างต่างประเทศอาเซียน ซึ่งสหรัฐมาร่วมด้วยเนี่ยไมค์พอมพิโอบอกว่ายุเลย บอกว่าอาเซียนเนี่ยนะควรจะทบทวนได้แล้วว่าจะคบหากับบริษัทจีนพวกนี้ได้หรือไม่นะเพราะบริษัทพวกนี้มันบูลลี่อาเซียนนะครับไมค์พอมพิโอบอกอย่างนี้ ด้วยสำเนียงที่ผมคิดว่าเป็นการบีบนะครับ ไม่ใช่บอกว่าขอให้ทบทวนแล้วนะ ไม่ใช่พูดกันอย่างไมตรีจิต พูดกันแบบ หรือจะทำหรือเปล่า ถ้าหรือยืนอยู่ข้างอัวหรือก็ทำอย่างที่บอกในต้นรายการว่าสหรัฐกับจีนบีบให้อาเซียนเลือกข้างแล้วนะครับ นี่แหละคือลักษณะของสงครามเศรษฐกิจนะฮะไม่ต้องรบแต่เจ็บปวด แล้วก็เสียหายมหาศาลเลยนะครับ เราไม่เห็นคนตายซึ่งซึ่งหน้าจากการทิ้งระเบิดหรือการยิงหรือการใช้แก๊สอะไรทั้งนี้ เราจะเห็นคนค่อยๆตายไปทีละช้าทีช้าๆนะทีละมากๆทีละทีละน้อย แล้วแต่สถานการณ์ จากการอดอยากและการไม่มีงานทำนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเอาผิดได้เพราะว่ามันไม่ใช่สงครามในขนบไงนะครับ มันไม่ได้อยู่ในอนุสัญญาเจนีวานะมันเป็นกฎหมายเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะนะฮะเห็นว่ามันมีช่องโหว่อย่างนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าแม้ว่าโลกของเราจะยังไม่เข้าสู่สงครามในระบบนะครับ ยังเป็นสงครามเย็นอ่อนๆ ทุกอย่างมันก็เริ่มที่จะ บีบคั้นแล้วก็ส่งผลกระทบต่อตัวเรามากขึ้นนะครับ เราอยู่ของเราอย่างเนี้ย แล้ววันดีคืนดีอเมริกาออกกฎหมายมาว่าเฮ้ยบริษัทนี้ในประเทศไทยไปยุ่งกับประเทศจีน คว่ำบาตร แล้วก็บริษัทนั้นมีพนักงานเป็นพันชีวิตอย่างเงี้ย จู่ๆก็ต้องตกงานเพราะว่าไม่ได้ดีลกับจีน พอจะเห็นมาภาพไหมครับว่า สงครามเศรษฐกิจเนี่ยมันร้ายกาจขนาดไหนนะครับ ตอนนี้โลกของเรากำลังก้าวเข้าสู่สงครามเย็นครั้งใหม่นะครับ คำถามก็คือว่า มันยัง มันยังโอเคอยู่เหรอที่จะพูดเปรียบเทียบได้ว่า เออตอนนี้เขารบด้วยเศรษฐกิจแล้วนะ เขาไม่ได้รบด้วยอาวุธนะครับ ก็อย่างที่บอกไปถ้ารบด้วยเศรษฐกิจนี่เลวร้ายกว่ารบด้วยอาวุธอีกนะครับในบางกรณี ยังไม่ต้องพาดพิงถึง การแนวโน้มที่จะเผชิญหน้ากันด้วยอาวุธนะครับ นะ ถ้ามองข่าวกันนี่บางคนก็จะเออข่าวนี่ปั่นหรือเปล่าให้คนกลัวเรื่องการรบมันไม่ได้ปั่นนะครับ ถ้าติดตามข่าวเนี่ยมันเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำไปข่าวการเผชิญหน้าและความมั่นคงนะครับมีแค่นี้เองที่เอามาลง ที่ยังไม่เอาลงอีกที่ที่น่ากลัวกันนี้ยังมีนะครับแนวโน้มมันไปอย่างนี้จริงๆนะฮะ ถ้าอยากจะให้อยากจะเห็นภาพที่มันเป็นเชิงประจักษ์ก็คือต้องดูตัวเลขนะตัวเลข งบประมาณกลาโหมปีนี้นะครับ หนึ่งจุดแปด ล้านล้านดอลลาร์ เยอะมากนะครับ ในอีกแปดปีข้างหน้าเนี่ยมันจะเพิ่มเป็น สองจุดสาม ล้านล้านดอลลาร์ เยอะมากกว่านั้นอีกแต่ผมคิดว่ามันจะมากกว่านี้นะครับเพราะว่าอย่างตอนนี้เกิดกรณีการเผชิญหน้าระหว่างกรีซกับตุรกี นะครับ กรีซสั่ง อาวุธล็อตใหญ่เลยนะครับ สั่งจากใคร เผอิญว่ามันมีประเทศแถวนั้นเข้าไปยุ่งด้วยโดยผมไม่ไม่รู้ว่าไปยุ่งทำไมก็คือฝรั่งเศสนะครับ ประธานาธิบดีฝรั่งเศสออกหน้าออกตานะครับแสดงตัวเข้าข้างกรีซอย่างชัดเจน ผมไม่รู้ว่าเอมานูเอลมาครงออกมานี่ด้วยเจตนาอะไรอยากจะรักษาสันติภาพหรือว่าอะไรแต่อย่างที่เห็นได้ชัดก็คือว่า กรีซสั่งซื้ออาวุธจากฝรั่งเศสล็อตใหญ่ทันทีนะครับ บริษัทผลิตอาวุธนะครับ บริษัทเครื่องบินของฝรั่งเศสเครื่องบินรบยิ้มเลยนะครับ สั่งกันสิบแปดลำ ก็ไม่อยากจะชี้นำว่า ทำไมนะครับ ก็อยากให้ดูกันว่ามันมีความเชื่อมโยงอะไรกันบางอย่าง เอาละครับ วันนี้ก็จบรายการ The Expert กันแค่นี้ก่อนนะครับ จะชี้ให้เห็นว่า ไอ้การรบเนี่ยนะ ไม่ว่าจะรบด้วยเศรษฐกิจหรือรบด้วยอาวุธเนี่ยนะครับ มันมีความเสียหายทั้งนั้น ดีไม่ดีไอ้รบด้วยไม่ใช้กระสุนเนี่ยมันจะเสียหายหนักกว่าด้วยซ้ำไปนะครับ ก็อยากจะให้ติดตามข่าวความเคลื่อนไหวเรื่อง เอ่อ คอนฟลิกต์ การเผชิญหน้าในโลก เพราะว่าแนวโน้มมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อันนี้ไม่ได้พูดให้กลัว แต่ว่าการระมัดระวังตัวเป็น ทางออกที่ดีกว่าอยู่เฉยๆอยู่แล้วนะครับ นะครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้วกับผมกรณ์กรณ์เกติฐานนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ episode หน้าวันนี้สวัสดีครับ The Expert วิเคราะห์เจาะโลกกับกรกิจดิษฐาน
This is PostToday Podcast.